สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพุดอีกคลิปเสียงบังแจ็คเปิดโปงอัจฉริยะอ้างอยากคุยเรื่องเงินกับแซนมีเรื่องให้ปวดหัวกันอีกแล้วล่าสุดแซน1ใน5คนบนเรือคดีแตงโมพร้อมด้วยทนายส่วนตัวเดินทางไปออกรายการโหนกระแสซึ่งบางช่วงบางตอนของรายการหนุ่ม กรรชัยถามแซนว่าเคยคุยกับบังแจ็คไหมซึ่งแซนตอบว่าเขาโทรมาหลายรอบมากจนแซนรับสายเพราะอยากรู้ว่าใครเขาบอกว่าชื่อเราก็ถอนหายใจและวางสายไปไม่คุยต่อไม่เคยรู้จักเขาไม่รู้เขามีเบอร์ได้ยังไงแต่ทราบข่าวว่าเขามีโทรศัพท์ของแตงโมและตกใจที่เขาเปิดภาพส่วนตัวของแตงโมส่วนหลักฐานไม่กลัวถ้ามีพร้อมเดินเข้าคุกแต่ถ้าไม่มีพวกเขาต้องรับผิดชอบการกระทำของตัวเองหลังจากนั้นหนุ่ม กรรชัยถามทนายแซนว่ารู้จักกับบังแจ็คไหมซึ่งทนายบอกว่าไม่รู้จักแต่มีคลิปเสียงเขาโทรมาคุยเกี่ยวกับเรื่องอัจฉริยะบอกว่าจะให้เปิดโปงอัจฉริยะเขาอยากเรียกร้องสิ่งที่ทำเพื่ออะไรมีการพาดพิงหลายคนอัจฉริยะสสเต้ทนายกฤษณะและพาดพิงถึงศิระซึ่งเนื้อหาในคลิปมีดังนี้จากอเมริกาครับผมสิ่งที่ผมจะคุยกับพี่เรื่องอัจฉริยะคือผมมีคลิปบางส่วนที่อัจฉริยะสสเต้ทนายกฤษณะเขาคุยและวางแผนกันคือสิ่งที่อัจฉริยะทำอยู่ผมได้โทรไปหาน้องแซนเมื่อวานก็ได้ยินชื่อผมแล้วอาจจะกลัวกังวลอะไรหรือเปล่าผมไม่รู้ตรงนี้สิ่งที่เขากำลังจะทำอยู่ตอนนี้เขากำลังจะวางแผนให้ตัวน้องแซนไปหาอัจฉริยะอัจฉริยะจะได้เคลียร์เรื่องเงินพอได้เคลียร์เรื่องเงินกับน้องแซนทีนี้จะได้ต่างคนต่างอยู่พยายามที่จะส่วนตัวกับน้องแซนคุยเรื่องเงินผมรู้จักกับอัจฉริยะสสเต้ทนายกฤษณะคุยกันทุกวันผมก็ได้อัดเสียงไว้ส่วนนี้คือจะช่วยเหลือทางน้องแซนถามว่าจะช่วยเหลืออะไรบ้างให้เป็นไปตามรูปคดีผมไม่รู้จุดประสงค์ที่คุณโทรมาคืออะไรบังแจ็คพูดต่อว่าเขาออกสื่อแต่สิ่งที่เขาต้องการก็เป็นคนละอย่างกับที่เขาพูดซึ่งคลิปเสียงนี้เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นเพราะคลิปเต็มมีเนื้อหายาวกว่านี้ประมาณ10 นาทีด้านทนายแซนบอกอีกว่าเขาพยายามจะบอกว่าคนที่เขาเอ่ยชื่อต้องการเรียกร้องผลประโยชน์พูดแนวๆแบบนี้แล้วจะให้ไปเปิดโปงมองว่าเป็นการกล่าวหาเขารู้ได้ไงว่า4คนต้องการอะไรตนยังไม่ทราบเพราะทุกคนทำตามหน้าที่กังวลว่า4คนกำลังจะเดือดร้อนเพราะไม่มีหลักฐานอะไรเลยพูดตามความเป็นธรรมผิดถูกว่าไปตามกฎหมายนอกจากนี้ยังมีการส่งข้อความมาหาแซนว่าเป็นเรื่องด่วนนะครับรบกวนรับสายหน่อยไม่ต้องกลัวน้องมีข้อมูลของลุงอัดเล่นมันให้หนักเลยซึ่งแซนย้ำไม่ได้สร้างเรื่องแค่นี้ก็พอแล้วเขาบอกว่าเป็นบังแจ็คเบอร์เดียวกันเลยประมาณเดือนที่แล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ